สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้ JK โน นำเสนอบ้านพร้อมที่ดินค่ะ อยู่ที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะคะ อยู่ติดถนนสองด้านค่ะ ซึ่งหน้าบ้านกำลังมีโครงการทำถนนสี่เลนหน้าบ้านเลยนะคะ อนาคตที่ดินราคาแพงขึ้นแน่นอนค่ะทุกท่านตรงนี้นะคะ ที่ดินขนาด สาม งาน ห้า ตารางวาค่ะ ทางด้านผู้ขายต้องการขายในราคา สองล้านห้าแสนบาทพร้อมบ้านด้วยนะคะ อยู่ใกล้วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ ตัวบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองค่ะ มีอายุกันหน่อยนะคะ มี ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ห้องโถงใหญ่ หนึ่ง ห้องครัว และมีที่จอดรถได้ สี่ คันค่ะ ห่างจากวัดป่าวังน้ำเย็น ห้าร้อย เมตร ห่างจากตะวันแดง แปดร้อย เมตร ห่างจากปั๊มน้ำมันปตท แปดร้อย เมตรนะคะ สามงาน ห้า ตารางวาค่ะทุกท่าน และอยู่กับให้ประปาส่วนภูมิภาคด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาซื้อที่ดินและบ้านอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม สามารถเข้าไปชมพื้นที่กันได้ค่ะ นัดหมายวันเวลาและไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองได้เลยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ